สวัสดีครับพี่น้องมาพบพ้อกันตอนเช้าๆมื้อนี้นะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่โคกหนองนาของเรานะครับ หลังจากเลี้ยงควายปลูกเห็ดอีกกิจกรรมใหม่นะครับตอนนี้ก็ได้ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับที่เอา เขามาเลี้ยงอันนี้เป็นคอกเก่านะครับสำหรับ เลี้ยงหมูของเขา เฮ็ดไว้บ่ได้ บ่ได้เลี้ยงเนาะช่วงนั้นมันเป็นโรคนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มีอยู่สิบสามตัว นะครับพี่น้องสิบสามตัวเป็นหมูขุน นี่แหละบรรยากาศผู้นั่นนะผู้ก็คอกควายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คอกหมูอืม นี่ก็มาให้อาหาร ช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆมันกำลังกินแบบ หิวนะครับ สิบสามตัว เบิ่ง ตัวอาจจะบ่ซ้ำกันนะครับเพราะว่า ห่างกันคลอดคนละ อาทิตย์นะครับ สิมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับ เบิ่งพี่น้อง สิเป็นจังไดนะครับ <laughs> ควายก็ราคาลงสิมาเบิ่งหมูนะครับพี่น้อง มาเบิ่งหมูว่าช่วงขายมันสิ ได้ราคาส่ำใดนะครับ ได้กำไรจัก หมื่นสองหมื่น นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สิดีกว่า เลี้ยงควายจักหน่อยนะครับเพราะว่า เลี้ยงควายสองปี เขามาให้ห้าพัน ตัวหนึ่ง <laughs> นะครับพี่น้องเอาเบิ่งไปเบิ่ง เขาสิก็คือว่านั่นละพี่น้องเกษตรกรบ่สามารถที่สิ กำหนดราคา ได้เองนะครับทั้งๆที่เป็นสินค้าของเฮา นะครับ ทั้งๆที่เป็นสินค้าของเฮาแต่ว่าเฮาบ่สามารถที่ที่กำหนดราคาขายได้ นะครับพี่น้อง สิเฮ็ดเขียงสิอัน ขายเองก็บ่ได้พี่น้องอืมต้องมีใบอนุญาตเพิ่นว่าต้องมีโรงฆ่าสัตว์จุบเจือพุ่นเด้ จังเฮ็ดได้เนาะ อันนี้ก็ เกษตรกรเฮาธรรมดา สามบ่สามารถเฮ็ดได้นะครับ ค่าแบ่งพูดปันพูดคือจังเก่าก็บ่ได้เด้แบบที่นี่ผิดกฎหมายเพิ่นว่า เนาะ ไปตามตลาดนี่แหละพี่น้อง มีหมูมีควาย นะครับเฮ็ดกับผลละเดือนหน้าเดือนตุลาเบิดฝนเราจังสิเฮ็ดใหม่เนาะ พี่น้องเนาะ เบิ่งสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกกิจกรรมหนึงนะครับ สำหรับอ่า ในสวนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับในสวนของเฮา ภาพตอนเช้าๆสำหรับ เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สาม สิงหาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็อีกมื้อนึงลิ้นลิ้น ฝนตกลิ้นมานะครับ เบิ่งพี่น้องนี่แหละ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับพี่น้อง เพื่อที่สิสร้างรายได้ให้เฮาบ่ นะครับ ถ้าเบิ่งตอน จับขายเนาะพี่น้องเนาะเอา จับขายกะ ตอนนี้ก็ มาอยู่กับเราได้ประมาณ นี่วันที่สิบสองนี่ก็เดือนหนึ่งพอดีเดือนหนึ่งเต็มนะครับ เดือนหนึ่งเต็มเนาะเอาจังได้กะฝากพี่ฝากน้อง แกสุขูสุขคนเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมู ทุก อย่างนะครับพี่น้องสำหรับชาวเกษตรกรเฮา สิได้นายกใหม่ไวๆนี่ล่ะอืม ก็คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องแม่นสิได้ผู้ใหม่ผู้เก่าก็ พี่น้องเกษตรกรก็เบิ่งราคา ก็คือเก่าหั่นล่ะทั้งๆที่เป็น อ่า ประเทศของเฮานี่คือประเทศอุตสาหกรรม บ่บ่แม่น เป็นประเทศเกษตรกรรมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ คือเห็นนั่นล่ะแต่ว่าราคาตกต่ำ อ่าจังไดก็สู้ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่ อ่าเฮ็ดเกษตร บ่ว่าทางด้านปศุสัตว์ทางด้านประมงก็ อ่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ บ่ว่าพี่น้อง ที่เฮ็ดงานอิหยังก็สร้าง ก็เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าจึงมาพบพ้อกันใหม่กับผมพายุเขยภูไทกับ ช่อง พายุคนเลี้ยงควายวิธีควายของคนเลี้ยงควายล่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ
หิว หิวจน มันจนจือพอดี